แกงคั่ว ปลา ตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไป กะทิเดือด เราก็จะใส่พริกแกงคั่วลงไป ผัดให้เข้ากัน รอให้พริกแตกมันพอประมาณ เราก็จะใส่เนื้อปลาลงไป ผัดให้เข้ากัน ให้ปลาสุก พอเนื้อปลาสุกได้ที่เราก็จะใส่กระชายซอยลงไป เสร็จแล้วตักลงหม้อ นำขึ้นตั้งไฟ ใส่หัวกะทิลงไปพอประมาณ ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำปลา รอให้เดือด เสร็จแล้วนำมะเขือใส่ลงไป มะเขือสุก เราชิมรสชาติตามชอบ ใส่ใบโหระพา เป็นอันเรียบร้อย แกงคั่ว ปลา